125 26
สิโมงนั้นนะวะ
125 26นี่แหละเนาะ
แต่ว่าหูตายังได้ยินเห็นดีเป็นหุ่ง
บ่ได้ไปเห็นพอโมโมได้หูแล้วก็บ่ได้ยินได้
ก็
มันเห็น
อยากเห็นพ่อมั่วๆแล้วเราจังเห็นไผใหม่ของแม่ตู้นี่เป็นคน
อ๋อ
มันเห็นไม่คักนะ
เห็นไผใหม่
โอ้มีตู้บ่เป็นคนเห็นนะ
แม่นเพราะเรา
อืม
อ๋อ
ตัดผมล่ะเราตัดผมอยู่
อืม
โอ
ผมไผ
บัดนี้แหละ
้
จะลุก
อันคนเฮือนใกล้นี่บ่แล่นเข้าไป
แม่น
อ๋อ
เล่นหาไปเอาลาว
อืม
ลานก็ห้องนะติ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ที่บ้านหลงพุงพี่น้องเนาะบ้านหลงพุงพี่น้องเนาะเมืองไซบุรีว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เดินทางมาทางยายผู้หนึ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะที่ว่ามีข่าวว่าถูกไฟไหม้เฮือนซานบ่เหลือหยังเนาะพี่น้องFC หลายๆคนอาจสิเห็นและก็คุ้นเคยเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทาง YouTube ก็ได้ถ่ายลงหลายๆช่องแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าพอแฟดก็ครั้งแรกที่ว่าเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าทรัพย์สินนี่สิเอาออกมาได้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเข้าไปหาทางแม่ตู้กันพี่น้องเอ้ยเนาะทางตู้เวียงเพิ่นก็เข้าก่อนแหละเนาะพี่น้องไปพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างนะพี่น้องเอ้ยบ่ซักซ้าและเสียเวลานี่เด้พี่น้องเนาะโอ้ไหม้คักอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้หมดแล้วแบบนี้เนาะอาศัยอยู่แบบได้ไหม้คักไหม้แน่ข้าวสารก็ไหม้โอ้ยผีลึกผีร้อนโปรดโพดโพเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อแม่ตู้นี่แบบว่าตายังดียังเห็น
โดย
เราคอยมันต่ำนี่เราคอยไปแล้วก็เฮ็ดแต่
โดย สบายดีเด้อสบายดีโดยสบายดีเด้อทางแม่ตู้โดยโดย
ไทย มันต่ำมันจะเฮ็ดแล้วไทย
คือว่าไหม้คักไหม้แน่แท้แม่ตู้
ก็แม่นนะบ่ได้ย่างจักอย่าง
โอ
โอ้
เอาไป้สั่งกับท่านมันต่ำ
บ่ได้มันยังก็บ่ยังเลย
บ่ผ้าห่มแพรพกเสื้อสาดอาสนะสินค้าแพรบ่ได้ย่างจักอัดเลย
ไล่แต่ ต้องเด้อกระโดด
ได้แต่โตคาคิง
แม่น
ได้แต่โตน้ำติดโตเฮานี่
เดี๋ยว ขออนุญาตติดไมค์แม่ตู้หน่อยเด้อ
ก็แม่น ติด
นี่ก็ได้
โอ้ได้แต่อันชุดคาคิงน่ะชื่อ
ก็ แม่นไม่ผู้เอา
ไม่ชุมเจ้านี่อันอยู่เฮือนจักคนชุมเจ้า
อยู่สามนั่นละสี่นั่นละหลานผู้นึงก็ไปโรงเรียน
อ๋อผู้ใหญ่น่ะไปโรงเรียน
แม่น
อ๋อ
อันนั้นก็ไม่เบิดเครื่องเรียนมันสอบบดอกบทเรียนเบิด
เครื่องเฮียนใหม่
อ๋อ
บ่ได้ยัง
หมดเลย
หมดเลย
ใหม่มาเลยเครื่องเฮียนน่ะ
ข้าวสารก็ไหม้บ่น่ะ
แม่น
คือเห็นข้าวสารสิเนาะ
แม่นไฟไหม้เบิดเข้านะติดนะโหดก็ไหม้เบิดติด
ไม่ได้ย่างพอดี
อ๋อ
เขาหันยัดไป
ถ้วยบวงมันยังบ่ได้เรือหยังเลย
ได้จะแค่ว่าเดือนนะ
ตัวอย่าง
อ๋ออันนี้
แค่เพิ่นชื่อใบตา
อันนี้มาใหม่บ่ตุน
เพิ่นเอามาถอยมีแต่พวกเขาเอามาให้แหละโทยโบกแล้วเขามาช่วยแล้วล่ะหมอแม่นะชาติชีพนะ
เออ เพิ่นเอามาช่วย
บ่อันแบบอันเป็นจั่งใดสาเหตุที่ว่าไฟไหม้น่ะแม่
แม่ก็บ่ฮู้เนาะแม่ไปตัดอ้อย
โอ
มีแต่ค้นโทรว่าไฟไหม้เฮือนเจ้าเด้อแม่เพิ่งเอ้ยว่ามาไวๆว่าเขาก็ขี่รถจักรไปเอา
โอ้ บ่ได้มีผู้ใดจุไฟไว้บ่
หม้อไทยแม่น่ะหม้อแม่นี่นะจูลุกนึงเข้าแต่3 โมงเช้าแล้วก็เอ็ดอยู่เอ็ดกินแต่งไว้ให้เพิ่น
จักโมงอันมันใหม่นี่แม่
ไว้ละมอดคู่มือ
ประมาณ 11 โมงเที่ยงนี่แหละ 11 โมงครึ่งนี่แหละ
อ๋อ
11 โมงตอนเที่ยงตอนเว้นนี่บ่
เขาสิไปทาง
แม่น
โอ้ยเนาะ
แม่นนั่นแหละ แล้วไผมันพอเกิดขึ้น
เอายังบ่ทันเลย
ก็ว่าแม่ดังไพ่นะตาอุสมุตินะสมมุติว่าบ่มอดมันต้องไหม้ไปเด้มันผ่าเฮินโคเด้นี่อันนี้ก็ตะไผเด้บ่แม่ดัง
มันทำไมมาจากผมเจ๋กันนะ
มันพอมีแพ มีพารานอยู่ในนี้มันไกลๆอยู่กับพารานน่ะกับตะไผเฮินโคน่ะมัน
อืมๆๆ
เลย
ก็ต้องไหม้เฮินแจนี้ไผกับมันลามเฮินแต่ตะไผนะนี่มันพอไป้เฮินแจผู้แจบนก้นดินบล็อก
โอ อืม
มันไปเฮินอยู่พุ่นไผน่ะเฮินอยู่จอม
มันไอ้ผัดไม่หลังมันถูก
ไม่อยู่หลังมันถ้าพื้นมันยังไม่ทันมีไผมีแต่อยู่หลังถูก
ก็โตผัดย่างก็โตอันนี้ผัดย่าง
แบบว่าอันทางนอกพุ่นน่ะมันลามออกไปหลังจากที่มันใหม่เฮือนแล้วบ่
แม่น
อืม
อ๋อยันว่าไผมันลามมาแต่พุ่นบ่แม่นเนาะ
บ่มันคูลงแต่หลังเฮือนแล้วมันก็ลามออก
อ
อ๋อ
ื ม
เพิ่แม่มาแต่ไร่อ้อยนั่น เดี๋ยวมัน
เฮือนหลังนี้นี่แม่อยู่จักคนนี่แม่
อยู่สี่
พากันอยู่สี่คน
แม่
แม่ตู้อายุเท่าไหร่แล้วนี่นะ
สี่นั่นล่ะ 120 ปลาย
120ปลายปี
แม่
โอ้
ฮอดแล้วบ่อัน125 26
สิโมงนั้นนะวะ
อืม
125 26นี่แหละเนาะ
แต่
แต่ว่าหูตายัง ได้ยินเห็นดีเป็นหุ่ง
บ่ได้ไปเห็นพอโมโมได้หูแล้วก็บ่ได้ยินได้
ก็
มันเห็น
อยากเห็นพ่อมั่วๆแล้วเราจังเห็นไผใหม่ของแม่ตู้นี่เป็นคน
อ๋อ
มันเห็นมือคักนะ
เห็นไผใหม่
โอ้แม่ตู้บ่เป็นคนเห็นน่ะ
แม่นเพราะเราตัดผมล่ะเราตัดผมอยู่
อ๋อ โอ
ผมไผ
บัดนี้แหละ
้
ไปลูก
อันคนเฮือนใกล้นี่บ่แล่นเข้าไป
แม่น
อ๋อ
เล่นถ้าไปเอาเรา
อืม
ลานก็ห้องนะติ
แม่ตู้ยังติดอยู่ในหันตอนนั้นน่ะ
แม่น แม่นนั่นแหละ
โอ้ยดีทอออกมาทันเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
โอ้ยบุญหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ชาวบ้านเขาก็ลั่งมาโลดแหละ
โอ
ไฟไหม้แล้วมาเอาล่านั่นแหละออกบุญจังว่าของเขาว่าบ่ได้ก็ย่ามันได้คนละพ่อเขาว่าชีวิตคนเลย
้ บุญบุญ แม่นแม่นบุญบุญ
เมื่อคืนนี่นอนใช้ซะแม่
คนปลอดภัยก็ดีแล้ว
นอนเฮือน นอกพุ่นมาแรกเลยสิมานอนอยู่นี่น้ำลาวนี่เราให้มานอนนี่
อ๋อ
เพื่อน
อ๋อ
ผู้ใดจะเป็นญาติบ่เป็นจั่งใดนี่
บ่ญาติก็แม่นบ่ญาติก็แม่นแบบว่าเฮาบ่อยู่แล้วก็ถือเรื่องเคยกันนะ
โอ้เฮามาอยู่แหละ
บ้านใกล้เฮือนเคียง
แม่น
เออเป็นคือพี่น้องนั่นแหละมาอยู่ใกล้กันเลย
แม่น เออแบบ แม่นนั่นแหละ
โอ้
เป็นพี่น้องกันซะ
แบบว่าอันเฮือนของเฮือนแม่ตู้นี่มันบ่ได้แม่นสังกะสีเนาะ
โดย
บ่ยาก
มันเป็นหนังหญ้าแล้วมันอาจจะเกิดอัคคีภัยมันหยัง
มันไวโพดแหล้วเนาะ
มันหลดไว้
หญ้ามันพอต่ำนะเวลามันต่ำเด้
อืม
มันก็เอาบ่ทันนะสมมุติว่า
โดย
คนสิเอาเครื่องมันสิเอาได้มันแต่บ่เพียงย่างเขาก็ยังรอดไปเลยเนาะไผก็ต่ำมันไหมสิเข้าไปเอาได้บ่
แม่น เอาบ่ได้บ่ได้
โดยโดยโดย
น้ำก็อยู่ไกลเนาะ
แม่น
น้ำสิสีดที่หยังใดก็บ่ทันนะ
โอ้เขาก็ดึงมาอยู่หมู่แล้วเฮือนไกลแล้วเขาก็ได้มาใส่อยู่นี่เด้เฮือนหลังนี้ก็ได้มาใส่มันน่ะ
คืออัน
มันบ่ทัน
โอ
มันบ่ลงแหละ
คือแม่ตู้นี่บ่ได้มีน้ำบ่
้
บ่ได้มีน้ำไหลน้ำหยังบ่
อันนี้ได้ใส่
โอ้นี่เพิ่นนิ่งมาอยู่ได้พุ่นน่ะ
ไหลมาไหลไผตัวนั้น
มันหาได้บ่ได้ไผไม้สายแล้ว
อ๋อ้
โอ
ไผเมื่อวานนี่บ่
แม่น
โดยโดย
อันนั้นเฮือนไผใช่แม่ตู้ตัวนั้น
เพิ่นลูกสาวกับลูกเขย
โอ้
อืม
โดย
ถือว่าเอาตัวรอดก็ถือว่า
ก็แม่น
ปลอดภัยแล้วก็ถือว่าบุญหลายเนาะโอ้
แล้วชาวบ้านเขานั่น
ยพี่น้องเอ้ย
อุกของนั่นไม่เท่าเลยแหงกว่าเดียวคนเฒ่าเลยเนาะไผบึน
เออ ถ้าบ่มีผู้มาเอาเราสิปบบ่ทันเด้น่ะ
บ่ทันแล้วเผาเลยแหละ
แม่น
เอ้ยเนาะ
หลานน้อยก็มันสิเอาไปได้หมดน้อยๆเลย
เอาบ่ได้หรอกเขายังน้อยเนาะ
แม่น โอ้ย
เฮาบ่แพ้ลาวพุ่นแหละ ไผมันแฮงเท่าใดเบิ่งก็มันโละล้นเบิด
บ่ได้คิดได้ฝันบ่แบบตอนคืนนอนตอนคืนก่อนมันจะเกิดเรื่อง
ลาวพันว่าเขาเอาน้ำมาหดลาว
โอ
อื้ ม
ให้ยาก็บ่ยายาเถินละว่าหนาวนี่เขาก็บ่ยาเขาหดอยู่
โอ
โอ้
ตื่นมาก็
้
ตื่นมาแล้วไฟไหม้
ไผมา
อ๋อตื่นมาแบบ
โอ้
ผัดแล้วก็คืนนั้น
นอนนั่นคือว่านอนแล้วก็ตื่นมาน่ะแม่นฝันน่ะแม่นไฟไหม้เนาะ
โดย
โอ
อื้ ม
โดย
ตื่นมาแล้วไฟไหม้เฮิน
แม่ตู้ก็ยังฮู้ดีอยู่เดะเราเว้านี่
แม่นๆ
มันบัดดีบ่ดีแล้วก็เลิกเติบอยู่
โอ้
มันแล้วส่งแบบบ่ฮู้กะบ่รู้ได้แล้วบ่จักลางเทื่อเราก็ได้ยินเทื่อเราก็บ่ได้ยินน่ะนะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
กินข้าวแล้วบ่แม่ตู้มื้อนี้
ยัง
ยังทันได้กิน
กินแล้วเขาน่ะเทื่อนึงแล้ว
โอ้ โอ
กินข้าวเหนียวข้าวห้ยังนี่บ่
ข้าวเหนียวก็กิน
โอ
ข้าวเจ้าก็เราบ่ได้กินหลายดอก
้ โดยโดย
โดยโดยโดย เนาะ พี่น้องเอ้ย
อืม
ว่า ประมาณอันเฮือนใกล้เพิ่นบ่อยู่เฮือนแน่ๆพอแฮงเนาะ
ตาย
เพื่อคำว่าอยู่ไกลเพื่อเขาสิแล่นมามันเป็นหลังหญ้ามันหดไวเด้
จำเข้าเฮือน อืม
อืม
ไม่เลย
บึ้มขึ้นเด้
อืม
แต่เพื่อนเจ้านี่แบบว่า มันบ่มีอันดอกฟืนดอกไฟแบบไฟช็อตไฟหยังบ่มีบ่
ไฟฟ้าบ่
บ่ได้เกี่ยวกับไฟฟ้าบ่
อ่า
เอ้าพวกไฟฟ้า
ไฟฟ้านี่มีบ่
นี่โตลงทหารได้
โอ้
เขาเพราะว่าบ่เกี่ยวเขาเพราะว่า
บ่บางเทื่อนี่บางทีอาจจะเกิดจากไฟฟ้าก็มีแบบว่าไฟฟ้าลัดวงจรอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
บ่เกี่ยวบ่ มันช็อตมันแตกเป็น
อืม
แม่น
ไฟเนาะ
แม่น
หักสายมันลงไปถูกใส่กับหญ้ากับหยังอยู่บ่
เอ้ามันก็อยู่ในหลังคาเลยไผ่ได้สายไฟมันไหม้เบิดเลยเนี่ย
สายไฟนะ
มันบ่เกี่ยวได้ว่าถือกับหญ้าบ่กับหญ้าเวลา
เพราะมันไฟมันจุดขึ้นมันสิขึ้นอยู่
มันช็อตแหละมันสิไฟมันสิลุกเด้
มันสิ
มันอยู่ใกล้หญ้าใกล้หยังหรือว่าใกล้ผาใกล้หยังมันสิไหม้เลยเด้ ผากระจาดน่ะ
อืม อืมอืม
นั่นแหละมันก็สิถูกอยู่หม้องมันติดง่าย
อืม
อยู่ในหลังคาเลยแหล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ
อืม
ติดกับอันนั้นเลยแหละ
น่าจะเป็นไฟฟ้านั่นแหละเนาะ
เขาจะ
อืม
อยู่
บัดเพิ่นบัดอัน
น่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแหละพี่น้องเอ้ย
คืออันเพิ่นมาเบิ่งมาโกดตอนนี้เพิ่นว่าลงเป็นหยังวะ
อื
น้ำไผผาวะ
ม
อ๋อเพิ่นมากวดเบิ่งอยู่
เอ้าพวกใส่ไผ่ฮะโกดมันก็บ่ได้โกดดอกมันก็มายืนแงะเบิ่งแล้วมันก็บ่
โอ
เออ
อ๋อ้
บ่เป็นหยังดอกมันบ่เกี่ยวกับไฟฟ้ามันก็บ่ได้ขึ้นจับพื้นบ่ายแล้วมันก็แงะเบิ่งซื่อๆนี่แหล้ว
เดียวมาเดียวเบิ่งซื่อๆ
อืม
แม่น
สายนี่มันบ่เป็นหยังแต่มันสายเราต่อลงมาเรือนพี่
แม่น
แม่น
มันเป็นนะ
อืม
โดย
เพราะว่าพื้นไผนี่เรามอดเบิดแล้วเด้
แม่นมอดเบิดแหละอืมก็เพิ่นกับไผแม่ก็บ่ได้ปาเอาไปเด้
เนาะ แต่ว่า
อืม
โอ
บ่ได้ปาเอาไว้
้
ลางเทื่ออัน
แต่ว่าเจตนาสิว่ามีคนมาจูดมาหยังก็คือสิบ่แม่นเนาะ
แต่ว่ายันดิ้งขึ้นไปขึ้นมาก็บ่แม่นพากันจะดิ้งหน่อยเขาเอ็ดมะยิงอันนั้นเลย
โอ
เขามั้กลิ้นดิ้งหน่อยเขาลิ้นตามทุ่งนาแล้วเขายิงเอ็ดสร้างบ่บังไพ่บ่
โอ
เขามั้กเอ็ดได้ดิ้งหน่อยบ้านนี่นะ
โดยโดย
แบบว่าเขายิงไปเห็นมันก็ตกใส่หลังเฮือนใส่กับไผไหมกับหลังยาน่ะ
อืม
เขามักลิ้นแบบนั้นดิ้งหน่อยนะ
อาๆๆโดย
อ๋อ
อืม หาสิโทษไปหาก็บ่ได้ตามเฮาคิดหั่นน่ะ
แม่เราบ่ได้เห็นเนาะ
แม่นเราบ่เห็น
แม่น อืม
แบบว่าอัน สมมุติว่า
อืม
ไฟแบบซั้นก็สมมุติว่าสายมันลงมาถูกห่าแบบว่าหนูกัดหนูหยังเนาะ
อืม
แม่นมันช็อต
อืม
มันถือว่ามันช็อตมันหยังหัก
มันหยัง
ย้านคือแม่เพิ่นเว้านี่ก็อาจสิเป็นไปได้คำว่ามีเด็กน้อย
อืม อืม
หลายกรณีเนาะ
มีหยังเล่น
ก็แม่นนั่นแหละจังว่าของหลายกรณี
หลายกรณี
โอ
เฮาหาเว้าไปซื่อๆเว้าสมมุติซื่อๆนะเด็กน้อยเขาไปมากลิ้นนี่โดนกอไผ่เขามาหาเที่ยวลิ้นหาหยอกหายิงน่ะเด้
้ โดยโดย อา
อันนี้กับจิโร่
อาๆ
ยิงจะโปจะป้อมเด็กน้อยเด้เขาพอดีไว้ที่ไว้มือเฮา
กับปอมเนาะ
โอ
เพิ่นบ่ได้อยู่เฮาก็บ่
โดยโดย
้
ได้ จักแม่นไผเฮาก็เว้าไปซื่อๆนี่แหละเนาะเว้า
อ
แต่เมื่อคืน
สมมุติ
าๆๆ
นี่ไปนอนอยู่เรือนอยู่ทางนอกพุ่นติ
ซื่อๆแม่นแม่น
โอ
อื้ ม
ไปนอนเฮือนลูกไผซื่อๆนี่นะ
อ๋อได้แม่ตู้เนาะ
อยู่สี่คนบ่เจ้าเว้าน่ะ
อืม แม่น
หลานพร้อมบ่
หลานหลานหมด
จักปีผู้ไปเข้าโรงเรียน
หลานสองคน
เออ10ปลายปีเนี่ยหลานสองคนผู้นี้น่ะ
ผู้
อ๋อ
7 ปีผู้น้อยนี่
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชายล่ะ
ผู้ชายเบิดเลย
แม่นไม่เบิดเครื่องเฮือนมันน่ะ
โอ
ได้จะส่งข้าวคิงเสื้อข้าวคิงมันก็ดิ
้ยเนาะ
ไปน่ะ
โอ
โดยโดย้
นุ่งส่งตัวเก่าเสื้อตัวเก่าหั่นแหละไป ปึ้มสอบบทเรียนน่ะ
ไผไหม้สิบ่เหลือหยังเลยเดะไผไหม้นี่
แม่น
คือเป็น เริ่มจากศูนย์ใหม่เลยน่ะ
ปึ้มบทเรียนน่ะเศร้าเอาหมู่ฮะ
โอ้
เนาะเพิ่นยังเว้าอยู่แบบว่าโจรปล้น10เทื่อยังบ่ซ้ำไผไหม้เรือนเทื่อหนึ่ง
โทละแสนพุ่นเบิด ก็แม่นความ
แม่น
ไผไหม้นี่บ่ได้เหลือหยัง
บ่เหลือหยังเลย
มันมามันก็อึ้งเลยมาแต่โรงเรียนก็ได้เห็นเฮือนเป็นแบบนี้มันก็
โอ้ยเนาะ
เห็นอยู่แกงกะบะอูม.3มันน่ะ
โอ
อ๋อ
้ เรียนม.3แล้ว
แม่น
โอ้ถือว่า
หมดเลยเครื่องบท
สูงเติบแล้ว
เรียนปึ้มพับไปสิกู้บทเรียนคืนว่ามันปวดหัวอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ปึ้มบทเรียนมันก็มันขาดใบไม้มาเกาะอยู่ในนั้นพักนะแม่
มันก็สิจบไปภาคเรียนหนึ่งเนี่ยเนาะ
โดย
เพราะมันก็เดือนนี้
ก็แม่นนะใกล้สิเสร็จแล้วเนาะ
เรียนมาได้หลายเดือน ใกล้สิเซ็งเลย
ใกล้แล้ว
ใกล้สิภาคเรียนหนึ่งเนี่ยพี่เนาะ บ่เหลือหยังเลย
อื ม
หนักเติบพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำจำปาถ้วยบวงมายังเบิดเลย
ไม่เบิด หมดมันยัง
อืม บ่ได้เหลือหยัง
ยังเหลือแต่ซ้ำใบหนึ่ง
ทางแม่ตู้จนเว้าหยังบ่ออกพุ่นแน่เนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้ยจนบีบเอาเหล้าวานเขาบีบเอาเหล้าไทยบ้านนะ
อ๋อ
โอ
โดย
จน้ได้บีบเอาเหล้าแล้วเราสิจักแล้ว
โดย
อ๋อ
สู้ได้แม่ตู้เอ้ยจั่งใดก็ได้เนาะ
แม่น
สู้ๆได้เจ้าอย่าท้อได้
แม่ของข้าแล้วแต่ว่านนี่ปกินข้าวบ่ได้อยากของเขา
อืม
โอ้
จั่งใดมันก็เกิด
คิดมัน
มาแล้วถือว่าเราเบิดเคราะห์เบิดเข็ญไปซะ
แม่น
เนาะ
แม่
อายุมันบ่เกิดขึ้นกับคน
แม่น
มันเกิดขึ้นกับสิ่งของยังใครในจักหน่อย
แม่น เบิดเคราะห์เบิดเข็ญไป โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่ได้จักอย่างเลยนะมาคิดแบบ
อืม
เกิดสิเรียน
เพื่อสิสร้างมาได้ส่ำนี้เนาะ
แม่นเลย
โอ
จัก้ปีแล้วอยู่เรือนหลังนี้แหละ
2 ปีแล้ว
โอ้
สร้างก็มีแต่
บ่แต่กี้ชุมแม่ตู้นี่อยู่ไสแต่กี้
อยู่นำลูกไผ่อยู่พุ่นแล้วเอิ้นน้อยเขาพุ่นแล้ว
อ๋อ
อันนี้
เมื่อคืนนี่กลับไปนอนเรือนลูกไผ่บ่
แม่น
โอ้
แล้วก็มาบัดนี้เฮาพะเลี้ยงแม่เด้เฮาก็อยู่เนาะแบบเลี้ยงแม่เฮาก็เอามาอยู่พี่ลูกสาวกับลูกเขยให้มาปลูก
โดย
เพื่อนน้อยอยู่พี่อยู่ดินเฮาแม่เอ้ย
โดย
เลี้ยงแม่ใหญ่
โอ้
มันผัด เป็นไปเรื่อยๆบัดนี้ ลาก็จมลาว่าเฮินเขาบ่คิดบ่กล้าเอ็ดให้กับไผใบเบิดเราอ่ะ
โอ
อ๋อ้
ของจิตบ่กล้าได้มาได้ปีกาย
โอ
อ๋อ
นี่เด้
้เรือนของหมอจิตวาต้าเพิ่น
แม่น
มาเฮ็ดให้
แม่น แม่นห้องน้ำก็สิเพิ่นแหละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ผ้าห่มเทพกกะ4-5ผืนก็มีแต่ซุ่มลูกแหละเอามาโซยหั้นนะเครื่องนุ่งของห่มของเราก็ได้ไปเบิดบ่ได้ยัง
FC มาเยี่ยมมายามเนาะ
เสื้อผ้าได้แต่ละคนนี่เสื้อผ้าคาคิงเบิดเนาะ
แม่น แม่นราคาคิงเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ละน้อยอันผู้เฮาเรียนคนหนึ่งอันอยู่ในแม่เฒ่าน่ะก็ ເຄື່ອງນັກຮຽນມັນກໍໄໝ້ໝົດ ທັງຖົງ ທັງສາງ ທັງປຶ້ມ ທັງມິກ ທັງເກີບ.
ແຕ່ອັນລູກສາວກັບລູກເຂີຍຢູ່ນີ້ນະ ເພິ່ນໄປໃສ ໄປທຳງານບໍ່?
ຢູ່ໄທຜູ້ເພິ່ນນະ ຫາເງິນຢູ່ໄທຜູ້ກໍຫຼາຍປີແລ້ວ ຍໍເຮືອນເພິ່ນ ເພິ່ນຫາກະມຸງປີກາຍນີ້ ມັນເປັນຂີ້ເດາະແລ້ວຫາຫຼັງເຮືອນນະ ອັນນັ້ນກໍຄາແຕ່ພະຍາດຢູ່ລະ ມັນເປັນອັນລິດສະດົງ.
ໂອ້
ເປັນລິດສະດົງ.
ແມ່ຕູ້ຊິໄປໃສນະ?
ລາວພິກ.
ໂອ້
ລາວນັ່ງໂລນ.
ເປັນລິດສະດົງລາວນັ້ນ ລູກສາວນັ້ນ.
ແມ່ຕູ້ກໍຍັງຄ້ຽວໝາກບໍ່ນີ້?
ແລ້ວ.
ໂອ້
ຄ້ຽວໝາກຢູ່.
ທຸບ
ເອົາໝອນບໍ່?
ລາວນອນແລ້ວລາວນັ່ງບໍ່ໄດ້.
ນອນ ນອນໂລດແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ນອນລົງ.
ເ
ເຮັດງານກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຄົງທີ່ ແມ່ລູກສາວກໍໄດ້ ເປັນລິດສະດົງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເລືອດຫຼາຍກໍບໍ່ຂໍອະນຸຍາດນຳລູກເລືອດອອກ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດໄດ້ຊະ.
ເຫັນແລ້ວກໍ
ເຈັບແອວຕິຕຸ ນັ່ງດົນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນັ່ງຄາວດຽວແລ້ວນອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນອນໄປນັ້ນແລ້ວກໍລຸກ ລຸກໄປນັ້ນແລ້ວກໍນອນ.
ເສົ້າໃຈນຳເນາະ.
ແລ້ວແມ່ຕູ້ນີ້ ອັນເພິ່ນມີລູກຈັກຄົນແມ່ຕູ້?
ສາມອ້າຍນ້ອງ.
ສາມອ້າຍນ້ອງ. ອໍ
ເຂົາຫາບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານ ໄປໃຜໄປມັນ.
ໄປໃຜໄປມັນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຖືວ່າໜັກໜ່ວງຢູ່ເນາະ.
ນີ້
ໂອ້ຍ
ຈົນຕື້ເລີຍນະ ຫູນີ້ມາເຫັນສະພາບເຮືອນຕົວເອງນະ ສະພາບເຄື່ອງ
ຈົນຢາກສະຫຼົບພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ກໍແມ່ນ.
ມາເຫັນນະ ໂອ້ ອ່ອນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທັງອັນເຈົ້າຈັກປີ? ທັງ
70 ປາຍ.
70 ປາຍແລ້ວເນາະ. ມີແຕ່ຄົນມີອາຍຸແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ລູກຫຼາໝູ່ນີ້ຍັງ 70 ປາຍ.
ເຈົ້າລູກຫຼ້າ
73 ແມ່ນ.
70 ປາຍ. ໂອ້ ແມ່ຕູ້ 120 ກວ່າປີ.
ໄປອັນ ຕັດອັນອ້ອຍຕັດຫຍັງ.
ກໍພາງໄປນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ ຕັດໄດ້ມັດໜຶ່ງສອງມັດກໍແລ່ນເຮົາເລົາ ເຮົາປ່າອ້ອຍແລະສົນຫັ້ນແຫຼະກໍໄປ.
ດີ້ນລົນໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ຕູ້.
ດີ້ນລົນໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງບໍ່ແມ່ຕູ້ ໄປນອນເຮືອນໝູ່?
ລາວບໍ່ຝັນດອກ ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ນອນຄືນນີ້ ລາວນອນບໍ່ຫຼັບ.
ອໍ ລາວນອນບໍ່ຫຼັບເລີຍ.
ລາວລຸກແຄ່ແຕ່ວ່າ
ອໍ
ລາວຈະວິນຫົວ ລາວວ່າລາວຄິດຫຼາຍນະ.
ຄິດຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄິດຮອດແນ່ເນາະ.
ໂດຍ
ຄິດຮອດເຮືອນຮອດຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ. ບໍ່ຄິດຫຼາຍເດ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ. ເທື່ອຮອດຍາມໄລ່ກໍອາດຈະໄລ່ອີກກໍມີເນາະ.
ໂດຍ.
ເທື່ອວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນ ເພິ່ນອີດູສົງສານກໍເພິ່ນເຮັດໃຫ້ກໍມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເຕີບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕູ້ນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ຈັກຄວາມຊິເວົ້າເນາະ ຕູ້ວຽງ.
ແມ່ນ.
ມາເຫັນແລ້ວກໍໄດ້
ເລາະເບິ່ງ ຖ່າຍເບິ່ງໃຫ້ ແມ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກ ເຮືອນເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເຫຼືອຫຍັງ
ຊິໄດ້ຈົບຄລິບເດ້ເນາະ ຕູ້ວຽງເນາະ. ດຽວຊິໄປເລາະເບິ່ງໃຫ້ລະອຽດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງນັ້ນ ໂອ້ຍ ເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ແມ່ຕູ້ຊື້ນົມຊື້ອັນນັ້ນໄວ້ກິນກ່ອນ.
ແມ່ນ. ຫາແມ່ຕູ້
ຮັບເອົາເງິນອວຍພອນໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ.
ໂດຍ.
ອວຍພອນ.
ພວກລູກແລ້ວມາສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳຍື່ນໂປດມາຜາຍ ຂໍເພິ່ນໝັ້ນເພິ່ນຍືນ ເພິ່ນກວ້າງເພິ່ນຂວາງ
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
ແມ່ຕູ້ຄືກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ຄວາມໄຂ້ມີມີ
ໂດຍ
ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຂໍມາຫາໄດ້ ຄ້ຳຄູນໝູນໃຫ້ເປັນເຈົ້າເປັນນາຍ ສຸກສູ່ຢູ່ຫືນບໍ່ໃຫ້ໄຫຼໃຫ້ລົງ ແຂວງກາກາຕະເວັນ ຫ້າງສ້າງກິນດຽວບົກຕົກດຽວລົງ ໄດ້ມັນຍືນ ມັນຍືນ.
ໂດຍ ສາທຸ ໂດຍ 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 ຄືກັນແມ່ຕູ້ເອີຍ ໃຫ້ເຈົ້າກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີແມ່ຕູ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຢາກໃຫ້ໄດ້ເຮືອນໃໝ່ໄວໆຫັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນ ຢາກໃຫ້ມີການຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາໄວໆຄືກັນເນາະ. ທາງລູກກໍໄດ້ແມ່ເອີຍ. ກະຊັ້ນຊິໄດ້ກັບເລີຍເດີແມ່ເດີ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງໃກ້ໆອີກທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂຕ ໄໝ້ຄັກໄໝ້ແນ່ພີ່ນ້ອງ ພູເຂົ້າສານໄດ້ຂາວຈົນພູນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ແຫກແຕກກະໂປກ ບໍ່ໄດ້ເຫຼືອໄດ້ຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ຍັງຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນແລ້ວກໍໜ້າເອັນດູສົງສານທາງຄຸນຍາຍທາງແມ່ຕູ້ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຍຸ 120 ປີແລ້ວ ທາງລູກກໍອາຍຸ 70 ປາຍປີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຂໍວອນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຖ້າວ່າພໍຊິມີງົບສົມທົບກັນ ພໍຊິສ້າງໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍແບບວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຢາກທຳບຸນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ເຕກະພໍປຸກຕູບປຸກກະຕ໊ອບຢູ່ໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກໍຍັງອາໄສຢູ່ນຳຍາດວ່າຊັ້ນຊະ ວ່າຍາດອີ່ຫຼີກໍບໍ່ແມ່ນຍາດ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ນີ້ ແຕ່ວ່າຄຸ້ນເຄີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຄຸ້ນເຄີຍກັນ ກໍເປັນຄົນຮູ້ຈັກກັນ ກໍເລີຍແບບວ່າເພິ່ນກໍເລີຍໃຫ້ໄປນອນຄົນເຮືອນໃກ້ເຮືອນຄຽງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນແບບລູກຫຼານແບບວ່າ ທີ່ວ່າໄປຮ່ຳໄປຮຽນກະໄຟໄໝ້ໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເສື້ອຄາຄິງ ສົ້ງຄາຄິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະຄົນໄດ້ນະ ແຕ່ດີຍັງຊາວບ້ານເພິ່ນຍັງເອົາແມ່ຕູ້ອອກມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນໃຈນຳ ອັນນີ້ກໍໄດ້.
ไฟไหม้บ่ได้เดือหยังคือเพิ่นเว้าຫັ້นแหละเนาะ โจรปล้นจิบเทื่อบ่ส่ำไฟไหม้เทื่อหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอวอนผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าสงสารเมตตาแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้พ่อแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจให้พ่อแฝดแหน่เด้อพี่น้อง ทำคลิปต่อไปให้พ่อแฝดไปถ่ายคลิปหยังก็เม้นมาได้พี่น้องเนาะ ไปทางสายบุญสายฮักหรือว่าสายใดก็สามารถคอมเมนต์มาติชมได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน FC ที่เคารพและฮักแพงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย